Amazing มากๆค่ะทุกคนจ๋ากับการเลี้ยงปูนิ่ม วันนี้พี่อังจะพาทุกคนมาดูวิธีการเลี้ยงปูนิ่มและการทำต่อยอดของการเลี้ยงปูนิ่มนะคะ วันนี้พี่อังจะพาทุกคนมารู้จักกับนาราฟาร์มปูนิ่มจันทบุรี ตัวนี้แหละค่ะคือตะแกรงการเลี้ยงปูนิ่ม แต่ละตะแกรงก็จะมีปูอยู่หนึ่งตัว ทุกคนเห็นในตะแกรงไหมคะ ในตะแกรงจะมีปูนะคะ ตะแกรงละหนึ่งตัว เราจะมาดูค่ะทุกสี่ชั่วโมงว่าปูเขาลอกคราบไหม ถ้าลอกคราบเราจะต้องดึงเขาออกนะคะ ทุกสี่ชั่วโมง บรรยากาศโดยรอบฟาร์มก็จะชิลๆแบบนี้ค่ะ อากาศดีมากๆค่ะ เย็นสบาย เย็นสบายมากๆ ทุกคนอาจจะสงสัยในใจว่าปูนิ่มเป็นแบบไหน มาดูกันค่ะ นิ่ม ตัวเขาจะนิ่มๆ ลำตัวเขาจะนิ่มๆแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนค่ะ โอเค อ๋อ เขาจะต้องจับแบบนี้เนาะ โอเค นี่ทุกคนค่ะ นี่คือตัวปูนิ่มนะคะ เขากำลังแพ็คเนาะกำลังแพ็คนะคะ อันนี้จะไปส่งที่ไหนล่ะคะ
รอส่งขายพรุ่งนี้
เราส่งขายพรุ่งนี้ ซึ่งเวลาเราแพ็คอย่างเงี้ยค่ะ ระยะเวลาอีกแป๊บหนึ่งปูเขาถึงจะมรณภาพเนาะ <laughs> นะ นี่ตัวเขาเป็นแบบนี้นิ่มๆนะลำตัวเขาจะนิ่มๆแบบนี้นะคะ มีโอกาสมาเที่ยวนะคะ ที่จันทบุรีนะ ฟาร์มปูนิ่มนะทุกคนค่ะ แล้วพี่อังนะคะ มีไลฟ์สดทุกวันเที่ยงตรงนะคะ ใครอยากรู้จักกันมากขึ้นนะ กดตรงแฮชแท็กพี่อังด้วยรักทัวร์นะคะ บ๊ายบายค่ะ